สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ รายการที่จะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจให้ข้อคิดกันทุกๆวันทางช่อง สาม Family หรือว่าช่องหมายเลข สิบสาม Happy Family นะคะ แล้วก็ทักทายไปยังคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว หนึ่งร้อยหก เอฟ เอ็ม สทรด้วยค่ะ วันนี้เราเปิดรายการกันด้วยภาพที่คุ้นตาโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ในกรุงเทพมหานครนี่เป็นตัวอย่างสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ความวุ่นวายการใช้ชีวิตที่เร่งรีบ แล้วก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำงานทำมาหากิน นี่คือสิ่งที่คุ้นตาและ ที่แน่นอนที่สุดในเมืองใหญ่แบบนี้ทุกคนใช้เทคโนโลยี มีโทรศัพท์มือถือ จนเรียกว่าจะกลายเป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายไปแล้วก็ว่าได้นะคะ วันนี้เราจึงชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมาพูดคุยและชวนคิดกันในเรื่องนี้ค่ะ ประเด็นที่ดิฉันเชิญแขกรับเชิญมาคุยก็ได้มาจากเทคโนโลยี เพราะว่ามีเพื่อนของดิฉันเองนะคะ แชร์เรื่องนี้แบ่งปันเรื่องนี้มาทาง ไลน์ พออ่านปุ๊บ ก็เกิดแรงบันดาลใจทันทีว่าจะนำเรื่องนี้มาแบ่งปันต่อนะคะ คุณหมอชาตรีเจริญศิริ คุณหมอท่านนี้ท่านเขียนไว้ในหนังสือสานพลังคอลัมน์เล็กไปใหญ่เมื่อ สี่ ปีก่อน ขณะที่ท่านทำงานอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสช.เรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะคะ คือการทำหลักสูตรขึ้นมาที่ชื่อว่าลองใช้ชีวิตในเมืองใหญ่โดยไม่มีเงินและไม่มีมือถือ นี่จึงเป็นที่มาของการที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับนายแพทย์ชาตรีเจริญศิริ ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักสนับสนุน และประสานงานเขตสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับ
ค่ะ โอ้โห เรื่องนี้ทำมาตั้ง สี่ ปีแล้วเหรอคะคุณหมอ
พอเขียนไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ เขียนไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ มันก็เป็นแรงบันดาลใจแหละครับจากน้องสาวคนหนึ่งนะครับคุณวรรณาน้องซุยนะครับเรานั่งแท็กซี่ไปติดต่อประสานงานด้วยกันน้องซุยก็เล่าให้ฟังว่าพี่อติรู้ไหมเสมสิกขาลัยเขามีหลักสูตรนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเชิญมนุษย์ออฟฟิศมนุษย์เงินเดือนนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบคนแล้วก็มีการมีการหลอกมีการอำกันเล็กน้อยบอกว่าไม่ต้องรับประทานอาหารเช้ามานะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนัดเจอกันแถวสยามสแควร์
ค่ะ
พอถึงปั๊บคนที่เป็นวิทยากรกระบวนการก็ขอกระเป๋าสตางค์มือถือบัตรเครดิตเก็บไว้หมดแล้วก็บอกว่า
<laughs>
สิบห้าเอ้ย สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นไปเจอกันอีกทีหนึ่งห้างสรรพสินค้าใหญ่แถวลาดพร้าว คราวนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วยนะไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามาด้วย
โดยที่ ไม่มีมือถือ ไม่ได้รับประทานอาหารเช้าไม่มีมือถือ
ใช่ ใช่
เก็บกระเป๋าตังค์ไปด้วย
ด้วยใช่แล้วก็มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่าบ่ายสามโมงต้องโทรศัพท์เข้ามาหาผู้ประสานงานหนึ่งครั้ง
โจทย์ยากจังเลยค่ะคุณหมอ
ครับแค่ครึ่งวันฮะแค่ครึ่งวัน
ค่ะ
แต่มนุษย์ทั้งยี่สิบท่านก็เอาชีวิตรอดได้นะครับแต่รอดกลับมาแบบประสบการณ์ที่แตกเออใช่ประสบการณ์ที่แตกต่างกันมากนะวันนี้ผมเลยอยากลองท้าทายคุณผู้ฟังนะครับลองดูสิครับ
สะบักสะบอมแล้ว <laughs> เออ ค่ะ
เนื่องจากว่าเงินคือเงินนี้มันเป็นเครื่องมือเป็นตัวช่วยเรานะแต่ทุกวันนี้เงินกลับกลายเป็นเป้าหมายปลายทางไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
มือถือเดี๋ยวนี้กลายเป็นทั้งสามีก็ได้เป็นภรรยาก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้เป็นคนรับใช้ก็ได้นะ
<laughs> นี่ยังเปรียบเทียบแค่เป็นอวัยวะหนึ่ง <laughs> ค่ะ
<laughs> แต่นี่มีครบทุกอย่างเลยถ้าปิดมือถือสักครึ่งวันเนี่ยผมคิดว่าหลายคนคงจะเดือดร้อนนะอยู่ไม่ได้
เดือดร้อนอ่ะ ค่ะ คุณหมอเล่าย้อนไปให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังตามทันนิดนึงนะคะ เสมสิกขาลัยที่เป็นผู้ตั้งโจทย์เนี่ยเป็นสถาบันยังไงคะ
ครับ เสมสิกขาลัยเป็นสถาบันที่มุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงจากภายใน
อืม
คือการศึกษาของเราเรารู้วิทยาการเราก็รู้หมดแล้วครับแต่เปลี่ยนตัวเองไม่ได้ชีวิตตัวเองไม่เปลี่ยนแต่เสมสิกขาลัยเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้มากหรอก
ค่ะ อืม
แต่รู้เฉพาะที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองนั่นแหละ
อ๋อ
เพราะหลักสูตรนี้นะฮะก็เลยเจาะจงเลยนะกับมนุษย์เงินเดือนคนที่เป็นระดับผู้ในการทำโครงการมาแล้ว
อ๋อ
เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเองฮะเพราะแต่ก่อนเนี่ยคือบางทีเราคิดว่าเรามีทั้งอำนาจเรามีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือแต่เราไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเราอยากให้คนอื่นเปลี่ยนก่อน
อืม คือการแสวงหาความรู้เป็นเรื่องที่จำเป็น แต่ว่าทุกวันนี้เหมือนกับทำให้เราคิดว่าการแสวงหาความรู้ที่มัน นอกเหนือจากความจำเป็น แล้วก็การแสวงหาความรู้เนี่ยเป็นแต่เพียงภายนอก
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวเองเลยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกินความจำเป็นด้วยซ้ำใช่ไหมคุณหมอ
ครับ แล้วในยุคนี้ครับคุณสายสวรรค์ครับคือเฉพาะข้อความทางไลน์หรือข้อความทาง Facebook เนี่ยมันล้นเหลือนะมันมากทนเลยเราจะต้องเลือก
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเลือกเชื่อหรือเลือกไม่เชื่อเลือกอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่เพราะฉะนั้นชีวิตของเราตอนนี้ส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องที่ไม่ใช่ครับ เสมาสีขาอะไรครับให้เราโฟกัสเรื่องเรื่องที่ว่าใช่นี่แหละ
อืม สุดยอด เป็น Lightning Talk แล้วก็เป็น
ใช่
Lightning Course ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ท่านผู้ชมถ้าอยากจะลองนะลองสักครึ่งวันก็ได้นะฮะอาจจะรู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะ
<laughs> ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้ ยี่สิบ คนที่ไปสู่หลักสูตรในวันนั้นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มีใครท่านไหนที่คุณหมอเล่าให้ฟังได้บ้าง
อ๋อก็มีประมาณ สี่ห้า ท่านนะครับซึ่งน้องวนาเธอก็เล่าให้ฟังโดยไม่ได้ระบุชื่อแต่ชัดเจนเลยนะอันแรกก็เป็นสาวมั่นนะฮะเป็นระดับผู้อำนวยการเลยเป็นคนเก่งมาตลอดเลยนะโจทย์นี้เขาบอกอะไรบ้างก็คืออ่าไม่ไม่มีเงินใช่ไหมบัตรเครดิตก็ไม่มีนะฮะแล้วก็โทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วจะต้องเดินทางจากสยามสแควร์ไปแถวลาดพร้าวสาวมั่นคนนี้นะครับไม่เอ่ยปากขอใครเลยเนื่องจากแบบฉันเรื่องอะไรฉันจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
ค่ะ ใช่ ทิฐิมานะไง ไม่เคยขอความช่วยเหลือใคร
อ่า ใช่ เธอก็เลยอดข้าวสองมื้อเลย <laughs> คือมื้อเช้าไม่ได้รับประทาน
เช้าก็อดมาแล้ว เที่ยงก็อดอีก
ใช่มื้อเที่ยงด้วย แล้วแถมนะนอกจากเป็นสาวมั่นแล้วเธอมีรถประจำตำแหน่งด้วยก็เลยไม่ทราบว่ามีรถเมล์ฟรีสำหรับประชาชนก็เลยเดินจากเดินจากสยามสแควร์ไปลาดพร้าวแต่ไปจนถึงนะไปจนถึงนะไปจนถึง
แล้วไปยังไงคะ คือ นี่ไง ด้วยความที่ว่าไม่อยากขอความช่วยเหลือใคร
อ่าอ่าใช่
แต่ว่าโอ้โห ทิฐิมานะสูงมาก
ใช่อย่างนี้อย่างนี้เราเรียกใช่
อดข้าว แล้วก็เดินไปจนถึง
ใช่อย่างนี้ถ้าเรียกว่าคน Gen บี บี ฮะ Baby Boomer โลก
ทำไมคะ
โลกโลกทั้งโลกฉันสร้างด้วยตัวเองไง
อืม
อืมฉันเป็นศูนย์กลางของโลกนี่นี่ก็มีนะนี่นี่มีมีมีประเภทนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
แล้วพอไปถึงที่นั่น เอ่อ คนนี้มีปฏิกิริยายังไงคะ
เวลาสะท้อนกลับนะฮะเพื่อนเพื่อนก็เยาะเย้ยอยู่เรื่องเดียวละครับพี่พี่ไฮโซเหลือเกินไม่รู้ว่ามีรถเมล์ฟรีสำหรับประชาชน <laughs> ซึ่งตรงจุดนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคือไม่มีการทับถมกันนะยี่สิบคนเนี่ยเพราะต่างคนก็ก็เรียกว่ามีบาดแผลกันคนเล็กคนละเล็กคนละน้อยสะบักสะบอมกันคนละแบบ
ค่ะ ก็ได้บทเรียนแตกต่างกันไปแต่ว่านี่คือ
ใช่ใช่
เอ่อ คือคนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอพักกันสักครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วคงจะอยากฟังต่อแล้วนะคะ ว่าอีก สิบเก้า ชีวิตที่เหลือนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ตัวอย่างที่คุณหมอพอจะเล่าให้ฟังได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ครบทุกคนที่ไปเข้าหลักสูตรนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นในแต่ละคนบ้าง สักครู่กลับมาค่ะ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งยังคงอยู่กับคุณหมอชาตรีเจริญศิริผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนและประสานงานเขตของสปสชนะคะกับเรื่องเล่าสนุกๆที่สถาบันเสมสิกขาลัยนั้นเขาได้เคยมีหลักสูตรนำคนไปใช้ชีวิตกันครึ่งค่อนวันโดยที่ไม่มีเงินสักบาทเดียวแล้วก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะมีกรณีอื่นๆนอกจากสาวมั่นเมื่อสักครู่นี้ไหมคุณหมอ
สามารถ สามารถพูดในการนี้เดินนะฮะเดินเดินไกลมากเลยแต่คนนี้สาวธรรมดาครับ
ค่ะ สาวธรรมดา
สาวธรรมดานะฮะเวลาหิวก็ตาก็บอกว่าหิวอะ
อืม
แต่เธอเนื่องจากว่าความเป็นคนธรรมดาเธอก็เลยสังเกตครับว่าตรงแถวแถวป้ายรถเมล์นั้นมีแม่ค้าขายหมูปิ้งข้าวเหนียวอยู่ <laughs> คงไปยืนอยู่นานพอสมควรนะเออก็คงจะนานนะเป็นครึ่งชั่วโมงใช่ฮะ
<laughs> คงยืนจ้องๆมองเมียงๆมองมองจะทำยังไงดี
คือใช้ภาษากายอยู่นานนะนานมากๆเลยจนกระทั่งกล้าเอ่ยปากว่าป้าป้าหนูน่ะเอาสตังค์มาแต่เขาริบสตังค์หนูไปหมดแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ค่ะ ค่ะ
พูดแค่นี้ป้าที่ขายหมูปิ้งให้หมูปิ้งมาสองไม้กับข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
คุณป้าให้ โอ้โฮคนไทยนี่ใจดีจริงๆนอกนอกจากนอกจากคนไทยใจดีแล้วน่าจะมีวิธีการอะไรบางอย่างที่เอ่อคุณสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยถ่ายทอดออกมาดูน่าไว้วางใจ
ใช่แล้วเธอก็ อย่าง ใช่ครับ
ดูไม่ได้ไปคุกคามหรือว่าไม่อะไรเขา
ภาษากายแล้วก็คงใช้เวลาอยู่นานพอสมควรไม่ยอมไปไหนใช่ไหมคนที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าร้านหมูปิ้งครึ่งชั่วโมงนี่ผมก็คงจะต้องมีอะไรบางอย่างนะคงไม่ได้มาปล้นหรอกใช่ไหม นี่คือคงจะหิวจริงอ่ะ
ไม่แล้วหนิงว่ายิ่งยืนอยู่นานยิ่งหิวนะคะคุณหมอเพราะว่ากลิ่นมันจะ
ใช่ครับ
<laughs>
แล้วก
จะยิ่งเรียกน้ำย่อยมาก
็ น้องที่เล่าให้ฟังว่าเธอก็รับประทานหมูปิ้งก็ตรงนั้นแหละก็เนื่องจากว่าหิวจริงโจทย์นี้เขาไม่ให้รับประทานอาหารเช้ามานะนะก็ลองนึกดูสิครับตอนใกล้ๆเที่ยงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็นี่เห็นได้ชัดเลยแต่พอรับประทานหมูปิ้งเสร็จแล้วเนี่ยมีภารกิจที่สองนะต้อง
จะต้องเดินทางไปให้ถึงเอาโทรศัพท์ก่อน
อ่า อ่าต้องโทรศัพท์ต้องโทรศัพท์ก่อนนะแต่โทรศัพท์นี่ยิ่งยากเย็นกว่านั้นอีกทุกคนมีโทรศัพท์
จะต้องโทรศัพท์ก่อน ไม่มีเงินน่ะ
ไปขอไปขอโทรศัพท์นะยี่สิบกว่าคน
ไม่ให้
ไม่ให้จนกระทั่งยากยากกว่าขอหมูปิ้งเพราะว่ามันมันแบบขอใช้โทรศัพท์มันเหมือนไม่มีเหตุไม่มีผลจริงนะ
ยากกว่ายากกว่าขอหมูปิ้งไปทานอืม ค่ะๆ
จนกระทั่งมีสุภาพสตรีวัยกลางคนคนหนึ่งก็คงจะเข้าใจก็เลยยื่นโทรศัพท์มาให้ก็เลยโทรศัพท์ได้
ตา ย
แต่น้องคนนี้รู้จักรถเมล์ฟรีก็กับประชาชนนะ
โอ้ ค่ะ
นั่นโจทย์ที่สามมันไม่ยาก
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ที่สามไม่ยากสำหรับผู้หญิงธรรมดาๆที่ใช้ชีวิตชั่วทั่วไปแล้วก็เคยนั่งรถเมล์อยู่บ้าง
ใช่ ไม่แต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับคนเล่าให้ฟังเขาบอกว่าแม่ค้าหมูปิ้งน่าจะเป็นเป็นจุดพลิกผัน
อืม
เพราะเข้าใจความหิวไงคือหน้าตาของความหิวก็คงจะมีสีหน้าท่าทางอะไรบางอย่างที่แม่แม่ค้าหมูปิ้งตีความออกว่าหิวจริงไม่ได้มาหลอก
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะนี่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 ตอนเรื่องนี้
น่าน่าเรียนรู้ต่ออืม
นางเอกจริงคือ นางเอกจริงๆก็คือแม่ค้าหมูปิ้งนี่แหละ
ค่ะ คนต่อไป
อ่าคราวนี้
คนต่อไป
อ่าคราวนี้สักนิดหนึ่งก่อนว่าน้องคนนี้ก็กลับมาสะท้อนกลับนะ ว่าถ้าวันนั้นมีกระเป๋าสตางค์อยู่ในตัวเนี่ยจะเหมาหมูปิ้งเลยจะให้คุณป้าที่ขายหมูปิ้งกลับไปนอนบ้านเลยเดี๋ยวหนูจะเอาหมูปิ้งไปทำบุญต่อนี่ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาจากข้างในไง
อ๋อเออ ค่ะ ค่ะ
ความเป็นมนุษย์นี่เกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
คือความรู้สึกขอบคุณท่วมท้นมาก
ใช่
ๆอืม
ใช่ใช่นี่ทางผมว่าถ้าเกิดมีเงื่อนไขครบนะ
ๆ ๆ ถ้ามีเงินตรงนั้นจะตอบแทนทันที
ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาได้ทันทีนี่เห็นไหมฮะนี่ทั้งทั้งที่สมัยก่อนเรายึดเงินของเราเราต้องเก็บไว้ใช้เพื่อความสุขของเราคนเดียวใช่ไหม
น่าสนใจมาก อืม ค่ะ
แต่นี่อยากให้แม่ค้าหมูปิ้งกลับแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ค้าจะได้ไปเลี้ยงหลานอะไรแบบนั้นนะ
ค่ะเพราะเหมือน เหมือนเป็นผู้มีพระคุณแล้วในวินาทีนั้น
ใช่ใช่มองเห็นแล้วเขาไม่ไม่เหมือนกับคนซื้อขายแล้วนะนี่นี่เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ
อื ม ค่ะ คนต่อไปมีเรื่องสนุกๆ
คนต่อไปผู้ชายผู้ชายนะฮะผมก็ใช้ชื่อนามแฝงว่าเอกนะฮะแต่งตัวดีแบบผมนี่แหละ
อาผู้ชาย อาหล่อเหมือนคุณหมอด้วยอา <laughs>
นะฮะ เออใช่แล้วก็ไปยืนอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อนะ
ค่ะ
อ่าคราวนี้เอกนี่ก็แบบคือเวลาจะไปขออะไรรับประทานนี่ก็ไปอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแต่ไปบอกว่าผมไม่ได้รับประทานอาหารมาบอกหลายๆคนก็ไม่มีใครสนใจนะ แต่มีนักศึกษาในเครื่องแบบ
อืม
มองหน้าอยู่นานพอสมควรแล้วก็
วิเคราะห์ก่อน น่าเชื่อถือไหม?
แล้วเดินเข้าไปในร้านเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
อืม
เดินเข้าไปหายไปสักพักหนึ่งคราวนี้เธอมาพร้อมกับถุง แล้วก็ยื่นให้เอก เอกก็เปิดดูนะก็มีเครื่องดื่มเย็นๆสองขวดมีแซนด์วิชสองชิ้น มีแบงค์ร้อยใบ
โอ้โฮ นี่มันสวรรค์ชัด
พอจะวิ่ง
ๆ
พอจะวิ่งตามไปขอบคุณน้องคนนี้หายไปแล้วนะคือไม่พูดสักคำหนึ่งนะแต่นักศึกษาผู้หญิงผู้หญิงนะฮะ
นักศึกษานี่ผู้ชายผู้หญิงคะ? นางฟ้าชัด ๆค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เอกก็เขามาสะท้อนอีกนะว่าแหมต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดเขามีโอกาสเขาเป็นมนุษย์ออฟฟิศนะถ้ามีโอกาสที่จะช่วยคนเนี่ยเขาจะไม่ลังเลสงสัยเลยนะ
อืม
เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นตัวอย่างนะฮะคือนี่ก็เป็น
น่าสนใจมาก
คือน้องน้องผู้หญิงที่เป็นนักศึกษาคนนี้ก็คงจะพิจารณา ว่าเอกคงมีความจำเป็นจริงๆ
ค่ะ
อาจจะดูแล้วดูอีกนะฮะแต่ตอนเอามายื่นให้ก็ไม่ได้รอคำขอบคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับ
เหมือนกับปฏิบัติภารกิจในการช่วยคนหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เหมือนเป็นปกติเหมือนเป็นปกติใช่ไหมฮะเหมือนกับสำเร็จแล้วล่ะบุญนั้นสำเร็จแล้วก็เดินไป
แล้วก็แล้วก็ไป น่ารักมาก ๆขออีกสักขออีกสัก
อ่านี่เป็นตัว
สอง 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 สองสักสองตัวอย่างอา
อ่าอีกสักรายหนึ่ง
อีกสักราย
รายนี้รายพิเศษฮะผมใช้ชื่อว่าคุณสมชายเพราะว่าเป็นวิทยากรเลยนะวิทยากรที่เขาเรียกว่าหลอกเพื่อนๆหลอกเพื่อนๆมาเล่นเกมนี้นี่แหละยี่สิบคนนี่แหละ นี่คือคนที่ยี่สิบเอ็ด <laughs> สนุกไปด้วยนะฮะสนุกไปด้วยคือทั้งทั้งที่รู้ว่าเงื่อนไขว่าเป็นยังไงอ่าทั้งทั้งที่รู้ว่าเงื่อนไขเป็นยังไงแต่ว่าที่สนุก
ตัวเองเป็นคนตั้งโจทย์เนี่ยนะคะ อยากสนุกด้วย
ที่สนุกไปด้วยเพราะว่าไม่มีเงื่อนไขกดดัน แต่ปล่อยให้ชีวิตเนี่ยมันเป็นไปตามคนรอบข้างปฏิสัมพันธ์กับคนที่เดินไปเดินมาในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพนี่แหละ
อืม อืมค่ะๆ
วันนี้เราเจอคนใจดีเขาจะเกื้อกูลเรายังไงถ้าวันนี้เจอคนที่เขาไม่มีเวลาคนที่เขามีเรื่องขุ่นมัวมาเขาไม่เกื้อกูลเราเราก็อย่าไปโกรธขึ้นเขานี่นะครับ
ค่ะ ๆ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือวิทยากรกระบวนการยังได้เรียนรู้ด้วย
อืม
จากการที่ไม่ได้ไปพึ่งเงินกับเครื่องมือถือ
อืม
แต่เอาชีวิตไปฝากไว้กับ คนในเมืองใหญ่คนในกรุงเทพมีสิบล้านคนนะครับคุณสายสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือ
ค่ะ
วิทยากรกระบวนการเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างในว่าเมื่อมนุษย์สัมผัสความทุกข์ยากของกันและกันแล้วเนี่ย ความช่วยเหลือจะตามมา
อืม อืม
พอมีการกลับมาสะท้อนกันให้เห็นทั้ง ยี่สิบ คนนี่นะครับ ทุกคนเปลี่ยน เปลี่ยนจากความรู้สึกที่ว่าอันแรก เงินคือเครื่องมือ
อืม อืม
แต่เราต้องรู้จักใช้
อืม ค่ะ
เราจะต้องเอาความเป็นคนนี้นำก่อน แล้วเงินถึงจะ
ค่ะ
ทำหน้าที่ของมันได้โดยไม่ได้ไปลดทอนความเป็นคนของคนอื่นด้วย ไม่เหมือนกับเราจ่ายเงิน
ค่ะ
หรือแบบใช้คำว่าเอาเงินฟาดหัวนะขออนุญาตใช้คำนี้จริงๆนะ
อา ค่ะ
คือคำนี้คำนี้เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพใช่ไหมฮะ
เห็น คือมันทำให้เห็นภาพคุณหมอ อืม
หรือแม้แต่โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์ก็มีไว้อำนวยความสะดวกแต่ไม่ใช่เป็นทุกอย่างของชีวิต
อืม
เราควรจะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ข้างหน้ามากกว่าใช้โทรศัพท์นะครับ
ยี่ยี่สิบ ท่านที่ผ่านกระบวนการทดลองอันนี้เนี่ย
ครับ
เชื่อเหลือเกินว่าคงจะวางโทรศัพท์ได้มากขึ้นมากกว่าคนที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้คงจะไปติด
ใช่ ใช่ใช่
อ อืม แบบอยู่กันจนหมกมุ่นกับมัน แชตตลอดเวลา
อืม
ไลน์ตลอดเวลาน้อยลงแน่
ใช่
ๆ
แน่นอนครับนี่แหละครับก็คือเป้าหมายของการเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะ
อืม
แล้วไม่ได้ไปอวดคนอื่นใช่ไหมฮะถ้าเห็นว่าตัวละครที่ผมถ่ายทอดมานั้นมีชีวิตจริงทั้งหมดแล้วก็ยังโลดแล่นเล่าทั่วไหร่ผมก็ยังรู้สึกว่าเหมือนกับผ่านกันมาเมื่อวานนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้นะครับคุณสายสวรรค์ถูกแชร์ผ่านไปผ่านมาประมาณสัก เจ็ดพัน ครั้งแล้ว
สุดยอดมากค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้ผมเข้ามาเล่าวันนี้ผมยังนึกยังนึกเลยนะ
สุดยอดมากคุณหมอ เพราะว่าคือถึงแม้ว่าคนที่ไม่ได้ไปเข้า เข้าร่วมหลักสูตรนี้
ครับ ครับ
อ่านแล้วเข้าใจ
ใช่ครับ
อ่านแล้วเห็นภาพ
ครับ
บางทีไม่ต้องไปเข้าหลักสูตรจริง ๆ หรอกค่ะ มันสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่วินาทีที่ท่านอ่านจบด้วยซ้ำ
อ่าแล้วเมื่อตอนอ่ามีสึนามิที่ฟุกุชิมะเมื่อสามปีที่แล้ว
ค่ะ
เราก็ยกย่องวินัยของคนญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่เรื่องนี้เกิดก่อนนะ
โอ
แล้วก็ไม่ได้คือคือคุณค่าไม่ได้แตกต่างกันนะเห็นไหมครับว่าความการหยิบยื่นความช่วยเหลือใช่ไหมฮะ
้ ค่ะ
มันเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าเราเข้าใจความทุกข์ของคนอื่นเราคิดว่าในโลกนี้ไม่ได้มีฉันคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมี
ลดอัตราลงไปเยอะเลย
ใช่ครับมีเพื่อนรุ่นน้องเป็นอาจารย์อยู่ที่ธรรมศาสตร์ก็เขียนมาในเฟซเหมือนกันว่าเอาไปทดลองกับนักศึกษา
อืม
น้องคนนี้เขา สอนในวิชาเรียกว่านิเวศวิทยาแนวลึกคำว่านิเวศวิทยาไม่ได้แปลว่าสิ่งแวดล้อมนะคุณสายสวรรค์แปลว่า
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นด้วยคนที่อยู่รอบข้างเราวันนี้คุณสายสวรรค์เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีสำหรับผมนะครับถ้าผมได้มา
อืม โอ้
<laughs> ถ่ายทอดเรื่องนี้ผมก็ได้แรงบันดาลใจด้วยใช่ไหมฮะ
ขอบพระคุณมาก ๆค่ะ อ๋อค่ะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีสำหรับรายการ Lightning Talk ด้วย
ค่ะ
ที่ทำให้รายการนี้มีคุณค่า
ค่ะ
แล้วสิ่งดีก็ไปงอกงามต่อด้วย
ค่ะก็แบ่งปันความดีงามกันต่อไปแล้วก็เกิดจุดเปลี่ยนกันต่อไป
นะครับ ใช่ ใช่นะครับ อ่าใช่
ไม่ว่าจะเปลี่ยนเล็ก ๆ เปลี่ยนใหญ่อย่างไรก็ตามนะคะ
ใช่ ครับ
หลักสูตรที่คุณหมอเล่าให้ฟังนี้น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็เชื่อว่าหลายท่านฟังแล้วจะเกิดจุดเปลี่ยน แต่พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาทิ้งท้ายกันต่อกับช่วงสุดท้ายของรายการกับคุณหมอค่ะ ในชีวิตของคุณหมอชาตรีเจริญศิริแขกรับเชิญที่มีคุณค่ามากตอนหนึ่งของรายการเราเนี่ยนะคะ ท่านผ่านอะไรมามากเหลือเกินค่ะ ท่านได้เรียนทางด้านคนมาโดยเฉพาะเรียนทางด้านมนุษยวิทยาไปอบรมมานะคะ เรียนจบแพทย์จุฬาไปทำงานที่โรงพยาบาลเรณูนครจังหวัดนครพนมถึง สิบหก ปีนะคะ ได้ทุนรัฐบาลเบลเยียม แล้วก็ได้ทุน เอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ เยอะแยะมากมายนะคะ คุณหมอไม่ได้แต่เพียงเป็นแพทย์ผู้รักษาอาการเจ็บป่วย แต่ว่าคุณหมอทำงานเกี่ยวกับคน ดังนั้นเรื่องของคนคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาสังคมและพัฒนาประเทศชาติ ดังนั้นนี่คือบุคลากรที่ทรงคุณค่ามากๆ คุณหมอเห็นอะไรจากการทำงานกับคนมาโดยตลอด และสังคมไทยยังขาดอะไรที่เราต้องเติมในเรื่องของคนอีกไหมคะ
ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในคนนะครับเขาก็จะเชื่อมั่นเราด้วย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปใช้ชีวิตอยู่ที่พม่า แปด วัน
ค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลเล็กๆของพม่านะฮะ
ค่ะ อันนี้คือได้ทุนแลกเปลี่ยนหรือว่าคุณหมอไปเองหรือยังไงคะ
ก็อาสาไปนะฮะไปเป็นไป
เป็นแบบจิตอาสาเนี่ยเหรอคะ
ก็ไปช่วยเชื่อมการพัฒนาระบบสาธารณสุขในระดับอำเภอของเขา ผมทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ที่ที่เมืองไทยเลยนะฮะ
โอ้โห อันนี้ตั้งใจทิ้ง
ตั้งใจทิ้ง
ไม่ได้ถูกริบไม่ได้ถูกริบนะคะ
<laughs> ใช่ไม่ได้ครับแล้วก็ฝากชีวิตไว้กับเพื่อนไปกินข้าวเมียนมาอยู่แปดวันก็ได้ญาติที่นั้น
อ๋อ
เพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นโดยสนิทใจว่าเขาคงไม่ปล่อยให้เราตกระกำลำบาก
ค่ะ ทำไมคุณหมอถึงมั่นใจในการฝากชีวิตไว้กับคนอื่นคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าพอเราได้ฝึกจิตของเราที่ดีเราจะพอมีสัมผัสนะฮะว่าสิ่งเหล่านี้เราวางใจได้
อืม
เหมือนกับมีเซนส์นะฮะ
สัมผัสใครได้ว่าอย่างไร
ใช่ครับ
ใครไว้วางใจได้
ใช่ครับ
ใครไว้วางใจไม่ได้
ใช่ครับเหมือนกับการสัมผัสเรื่องของแรงบันดาลใจ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของแท้นะฮะไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีอะไรห่อหุ้มแล้วก็ทำให้ดูดีอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ คุณหมออยากจะแบ่งปันท่านผู้ชมยังไงบ้างคะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเสพข้อมูล เราคบเพื่อน ทั้งเพื่อนตัวจริง ทั้งเพื่อนในโลกออนไลน์
ครับ
เราทำงานร่วมกับคนมากหน้าหลายตา ทุกคนมาจากร้อยพ่อพันแม่ อะไรคือสิ่งที่พวกเราทุกคนควรจะค้นหาแล้วก็ยึดมั่นเอาไว้ เพื่อให้ตัวเราเองก็ ก็เติบโตงอกงาม แล้วเราก็สามารถแบ่งปันต่อไปได้ด้วยได้ด้วย
ก็อาจจะลองใช้วิธีที่ต่างประเทศเขาทำแล้วได้ผลนะครับ เราเรียกว่า gratitude diary ก็คือต้องเขียนบันทึกเพื่อจะขอบคุณที่เรามีชีวิตอยู่ในวันนี้
อืม
ซึ่งวันนี้ผมขอบคุณคุณสายสวรรค์นะฮะที่กรุณาเชิญมาในรายการนะครับ
โอ้โฮ ขอบพระคุณมากค่ะหนิงก็ขอบพระคุณคุณหมอ
รู้สึกว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่กำไรนะฮะก็มีคนชมรายการนี้ก็คงสักสักหลายแสนคนนะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่าใช้วันนี้คุ้มค่า
ค่ะ
แล้วก็คุ้มค่ากับที่ชาวบ้านเขาอุตส่าห์เสียภาษีมาเป็นเงินเดือนผมด้วยนะนะฮะแล้วก็คุ้มค่ากับที่เราก็หายใจแล้วนะฮะเหยียบย่ำผืนแผ่นดินนี้อยู่นะครับคือถ้าเราคิดได้แบบนี้ทุกวันเนี่ยจิตใจเราก็จะอ่อนโยนขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
จะมีความรู้สึกเขาเรียกว่า ไม่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่คิดว่าเป็นคนที่เป็นคนธรรมดาที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับ
อืม
ผมไม่ได้เขียนไดอารี่นี้แต่ผมบันทึกเอาไว้ในความทรงจำทุกครั้งนะครับถ้าเราทำแบบนี้เราจะพบว่าความรักก็จะเหมือนกับเพิ่งไปไปออกเดทกันครั้งแรก
อืม ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับ
ๆ ๆ
ถ้าเป็นเรื่องของบุตรธิดาก็เหมือนกับตอนที่เขายังเป็นวัยน่ารักน่าเอ็นดูนะฮะท่านผู้ชมก็น่าจะลองฝึกดูนะครับผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเราฝึกมาได้นี่เราก็จะคล่องขึ้นเหมือนกับการทำสมาธินะฮะคนที่ทำสมาธิได้แค่คล่องนะครับแค่นับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามเขาเข้าเข้าสู่ภวังค์ได้แล้วนะฮะผมคิดว่าเรื่องคนนี้มีอยู่เรื่องเดียวก็คือ
อืม
เราต้องวางใจวางใจเขาให้ได้
พัฒนาทางจิต อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะไว้วางใจคนใดคนหนึ่งได้เราก็ต้องทำตัวเองให้สมควรแก่การไว้วางใจด้วยนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคุณค่าที่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ในโลกนี้นะครับเราพบว่าณปัจจุบันนี้นะครับภาวะเศรษฐกิจนี่น่าจะเป็นช่วงขาลงของโลกนะครับเรื่องของอาหารเมื่อสักครู่หนึ่งก็ผมได้มีโอกาสได้ผ่านไปห้างสรรพสินค้าใหญ่แต่เนื่องจากว่าไปดูที่พม่ามาแล้วนี่ก็เกิดการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะฮะระหว่างเขาเรียกว่ามีเหลือกินนะกับ
อืม
มีไม่พอ
อืม
นะฮะแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นพลเมืองในโลกนี้เหมือนกันถ้าเราคิดอย่างนั้นได้เนี่ยนะครับเราก็มีอะไรครับแบ่งปันนะครับพอผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นตำแหน่งนะฮะหน้าที่การงานหรือเงินเดือนเนี่ยมันแลกมาด้วยเวลาเราจะจากไปนี่นะฮะมันจะแลกมาด้วยความรักของลูกความรักของคู่ชีวิตนี่ไม่ได้แล้วฮะ
อืม
ผมก็เลยอยากจะให้ข้อคิดไว้สักเล็กน้อยนะครับว่าคนที่เรารักนั้นก็กรุณารักเขาแล้วก็รักเขาทุกวันนะฮะแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเรารักเขามนุษย์ก็เหมือนกันละครับเมื่อผมได้ย้อนกลับไปดูรายการซึ่งคุณแม่ชีสันธนีได้ได้ให้เกียรติมาออกอากาศนะครับ
ค่ะ
ถ้าก็พูดชัดเจนแต่ว่าความรักนั้นไม่ได้เลือกว่าเราจะรักเฉพาะคนที่น่ารักหรือสวยงามเท่านั้นใช่ไหมฮะถ้าเราทำอย่างนั้นได้ผมคิดว่าสังคมนี้ก็จะเป็นสังคมที่เหมือนสวรรค์มากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม อืม สังคมจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ ถ้าเราอ่อนโยนลง เราลดตัวตนลง
ใช่
แล้วก็รู้จักเป็นผู้ให้มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับแล้ว
สิ่งหนึ่งที่ ที่คุณหมอพูด แล้วก็ตรงกับสิ่งที่
ครับ
ที่คิดมาโดยตลอดนะคะ คือพลังแห่งการขอบคุณ อันนี้เนี่ยมันมี
ใช่
มีพลังมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมลองพิสูจน์ตัวเองนะคะ ตื่นเช้ามา ถ้าตื่นเช้าแบบอารมณ์ดี ถ้าตื่นเช้าแบบจิตใจ รู้สึกว่าเช้าแล้ว เช้านี้สดใสจังเลย
อืม
ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณจักรวาลขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ขอบคุณสุขภาพที่ยังดีอยู่
ใช่
ขอบคุณที่เรายังคงมีลมหายใจอยู่
ครับ
ขอบคุณที่มีงานดี ๆ ทำ ขอบคุณที่เราจะได้ไปเจอเพื่อน ๆ ที่น่ารัก
ใช่
อะไรแบบนี้ค่ะ เช้าวันนั้นจะเป็นวันที่ดีที่สุดเลย แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้ทุกวันเนี่ย พลังมหาศาลเลยนะคุณหมอ
ถูกต้องครับแล้วก็จะไม่มีเขาเรียกว่าโลกวันจันทร์นะฮะโลกวันจันทร์คือไม่อยากให้ถึงวันจันทร์ใช่ไหมโอ้เราอยากให้ถึงวันจันทร์เร็วๆนะ
ค่ะๆๆค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่คือการมองมุมบวกมาก ๆ ก็จะทำให้ท่านมีพลังขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากพลังของการขอบคุณแล้วเนี่ย คุณหมออยากจะให้พลังอะไรอีกบ้างคะ?
เอ่อ อยากให้ท่านผู้ชมลองใช้ ใช้วิจารณญาณนะฮะดูที่ว่าของร่างกายของเรานั้นบางอย่างมันอาจจะมีมากเกินไปหรือเปล่านะครับบางท่านก็จะมีรถยนต์หลายคันมีนาฬิกาหลายเรือนซึ่งผมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเรื่องความผิดอะไรนะครับแต่อะไรบางอย่างที่มีเกินจำเป็นไปเราก็แบ่งให้คนอื่นเขาใช้บ้างนะฮะ
อืม
มิฉะนั้นเราอาจจะโดนลักขโมยเอาไปใช้ก็ได้นะครับ
อืม
คำถามนี้เป็นคำถามที่ผมถามตัวเองขณะที่บินกลับมาจากการใช้ชีวิตอยู่ที่เมียนมาแปดวันว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าผมมีเกินพอนะครับผมก็เลยรู้สึก
อืม
สบายๆรู้สึกมันเป็นเศรษฐีมากยิ่งขึ้นนะครับ
พอรู้สึกตัวเบาวางได้ก็มั่งคั่งขึ้นทันทีเลยนะคะ <laughs>
ใช่ ใช่แล้วมีอะไรที่ มีอะไรที่คนอื่นเขาจะร่วมใช้กับเราได้แล้วเกิดประโยชน์เกื้อกูลกับโลกก็ผมก็ยินดีใช่ครับถูกต้อง
ก็แบ่งปัน น่ารักมาก ๆ เลยค่ะคุณหมออันนี้คือ
ครับ
คือแนวคิดที่ถ้าทุกคนคิดได้แบบนี้เนี่ย ความโลภแล้วก็การกอบโกยก็คงจะน้อยลงนะคะ เพียงแต่ว่าก็ขยันทำมาหากินเนี่ยได้ สร้างความร่ำรวยมั่งคั่งไม่ได้ไม่ได้เรื่องผิดบาปแต่ว่าเกินพอจนทำให้การกอบโกยนั้นไปสร้างความทุกข์เบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่
ใช่ใช่ อืม
ทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่มันมา เป็นพวงเลยคะเป็นแพ็กเกจกับความโลภ
ใช่ คือคำว่าคำว่ากอบโกยก็อาจจะอาจจะไปทางลบสักนิดหนึ่งนะครับแต่ผมใช้ใช้ว่าครอบครองมากกว่านะคือบางทีเราครอบครองอะไรบางอย่างมากเกินไปอย่างชายหาดของฉันคนเดียวอย่างเงี้ยครับใช่ไหมฮะทั้งทั้งที่หาดนี้ก็เกิดมากับโลกนะครับก็อยู่กันมาตั้งแต่ก่อนที่ท่านเจ้าของโฉนดนั้นจะเกิดมาในโลกนี้ซะด้วยซ้ำนะฮะ
อืม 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 ค่ะ
ก็อะไรที่เราครอบครองแล้วแบ่งปันให้คนอื่นได้ครอบครองบ้างนะครับมันก็จะน่าจะดีครับ
ค่ะ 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 สุดท้ายค่ะ นาทีสุดท้ายคุณหมออยากจะฝากไปยังคุณผู้ชม
ครับ
Lightning Talk อะไรอีกบ้างคะ
รายการโทรทัศน์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ ทำให้คุณผู้ฟังได้ประโยชน์นี่หาได้ยากนะครับคือในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประโยชน์จากสปอนเซอร์นะฮะผมก็ถือว่า ต้องมาขอบคุณแทนท่านผู้ชมแหละครับที่มีรายการดีๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แรงบันดาลใจนั้นประมาทไม่ได้นะ เพราะว่าเนลสันแมนเดลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่อยู่ในเรือนจำ สิ่งที่เขามองนอกหน้าต่างของเรือนจำก็คือเมืองที่เขารักที่สุดโจฮันเนสเบิร์กความหวังนั่นแหละครับ เขาเป็นมหาบุรุษของโลกนะครับ ขอขอให้ท่านผู้ชมเก็บแรงบันดาลใจไว้เถอะครับ
ค่ะ เก็บไว้ไม่พอนะคะคุณหมอ
ก็ต้องแบ่งปันด้วย
ต้องแบ่งปันค่ะแล้วก็เมื่อมีแรงบันดาลใจแล้วก็ต้องนำเอาพลังและแรงบันดาลใจนี้ทำสิ่งอื่นๆต่อไปนะคะเหมือนแนวคิด
ขอบคุณครับ ถูกต้องครับ
Pay it forward นะคะ คือสร้างความดีลูกโซ่
ใช่ครับ
แบ่งปันกันเป็นลูกโซ่ต่อไป
ถูกต้องครับ ก็เหมือนกับเรื่องนี้แหละครับหลักสูตรนะครับครึ่งวันที่อยู่ในเมืองใหญ่นะฮะโดยไม่มีเงินก็ไม่มีมือถือ
ค่ะ
สี่ปีที่แล้วถูกแชร์ไป เจ็ดพัน กว่าครั้งนะครับแล้วก็ทำให้ผมได้มาออกรายการคุณสายสวรรค์ในวันนี้แหละครับ
ค่ะ แล้วคลิปนี้ก็จะถูกแชร์ไปอีกนะคะ เป็นหมื่นเป็นแสนครั้งเลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะดูย้อนหลังรายการของเราได้นะคะ ทั้งใน YouTube ที่ท่าน search หาได้ หาคำค้นครอบครัวข่าว หรือจะเป็นแฟนเพจของเราโดยตรงนะคะ ก็คือ Lightning Talk ใน เอ่อ ขึ้นอยู่หน้าจอในเวลานี้ค่ะ แล้วก็สื่อสารกับดิฉันได้ทุกช่องทางนะคะ มีเรื่องดีๆจะมาแบ่งปันกัน ก็เชิญได้ทางสื่อสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอ และสำหรับคุณหมอนะคะ มีเรื่องดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะคะ
ครับ อ๋อขอบพระคุณมากเลยครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ และนี่ก็คือนายแพทย์ชาตรีเจริญศิริกับเรื่องดีๆที่มาแบ่งปันกันนะคะ หวังว่าคงจะเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันได้อย่างดีในวันนี้ แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นลองทำอะไรสักอย่างที่ดีกว่าเดิม แล้วคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้คุณหมอชาตรีและดิฉันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ